ประจักษ์หลักฐานสามโลกในธรรมกาลยุคขาว ทิพโอสถชุบชีวิต พศสองพันห้าร้อยเก้า ที่เมืองเจียอี้ ไต้หวัน ครอบครัวหนึ่งแซ่จาง ได้รับรู้หนทางแล้วปฏิบัติบำเพ็ญดี โดยเฉพาะสามีเป็นผู้ที่มีคุณธรรมสูงส่ง จนท่านธรรมธิการได้โปรดยกย่องมอบหมายพระองค์การเบื้องบน ให้เป็นอาจารย์ถ่ายทอดเบิกธรรม ในปีนั้นภรรยาของอาจารย์จางป่วยหนัก ต้องเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลทหารบก แปดศูนย์สี่ แพทย์วินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งในลำไส้เล็ก การรักษามีอยู่หนทางเดียวคือต้องผ่าตัดจึงจะยืดอายุผู้ป่วยไปได้อีกสัก สองสาม ปี แต่เมื่อทำการผ่าตัดเข้าจริงๆ แพทย์ก็ต้องรีบเย็บแผลเข้าไปดังเดิมทันที ปรากฏว่าลำไส้ของผู้ป่วยเต็มไปด้วยเนื้อร้ายของมะเร็ง มีลักษณะเป็นพวงๆ คล้ายพวงองุ่น หากทำการผ่าตัดหรือแตะต้องจนลูกองุ่นหรือเนื้อบริเวณใกล้เคียงแตกออก พิษของมะเร็งก็จะกระจายตัวออกไปอย่างรวดเร็ว ซึ่งแทนที่จะช่วยให้ผู้ป่วยอยู่ต่อไปได้อีกหน่อย ก็กลับจะทำให้ตาย แพทย์บอกอาจารย์จางว่า ภรรยาของคุณเป็นมากกว่าที่เราคิดไว้ ขณะนี้ไม่มีทางรักษาได้เลย มีแต่รอความตายในไม่ช้านี้แล้ว ผู้ป่วยชอบรับประทานอะไร ก็ตามใจเธอเถิด พยายามให้เธอมีความสุขให้มาก งานวันสุดท้ายก็เตรียมการกันได้แล้ว คำพูดเหล่านี้ไม่มีเยื่อใยเหลืออยู่เลย แพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะโรครักษาไม่ได้ แล้วใครจะรักษาได้ ท่ามกลางความหมดหวังอันมืดมนนั้น อาจารย์จางมองเห็นแสงสว่างจุดหนึ่งอยู่ข้างหน้า ท่านศรัทธาต่อกุศลกรรม ปฏิบัติในวิถีธรรมอย่างจริงใจ ท่านรีบเดินทางไปไถหนันภาคใต้ เพื่อจะกราบขอความเมตตาจากท่านรองธรรมาธิการ ซึ่งเป็นนักธรรมอาวุโสของท่านโดยตรงทันที ท่านรองธรรมาธิการเป็นนักธรรมอาวุโสที่มีบารมีสูงส่งมากท่านหนึ่ง ท่านสำรวมปฏิบัติเคร่งครัดและดีงาม จนเป็นที่เคารพบูชาทั่วไป เมื่อได้ยินอาจารย์จางเล่าจบ ท่านก็กล่าวตอบด้วยความเมตตาว่า เรามาร่วมกันกราบวิงวอนต่อเบื้องบนเถิด ท่านนำอาจารย์จางคุกเข่าลงเบื้องหน้าพระแท่นบูชา ถวายธูปกำใหญ่แล้วน้อมกราบอย่างสุดซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณขององค์ นับพันกราบ จากนั้นแล้วท่านหลิวเตียนชวนซือก็ได้โปรดเมตตากราบขอน้ำทิพย์จากพระ อนุตตรธรรมเจ้าพระแม่องค์ธรรมให้อาจารย์จางนำกลับไปให้ภรรยาของท่านที่โรงพยาบาลดื่มทันที คืนนั้นหลังจากที่ผู้ป่วยได้ดื่มน้ำทิพย์ที่บูชาพระแล้ว ไม่นานต่อมาปรากฏการณ์ประหลาดก็เกิดขึ้น ผู้ป่วยเริ่มถ่ายท้องเป็นการใหญ่น้ำที่ถ่ายออกมานั้นมีกลิ่นเหม็นเน่าอย่างรุนแรงและมีจำนวนมากจนน่ากลัว แต่หลังจากนั้นแล้วผู้ป่วยก็รู้สึกสบายและตัวเบาขึ้นทันที เช้าวันรุ่งขึ้นอาจารย์จางไปเยี่ยมภรรยาที่โรงพยาบาลแต่เช้า นางพยาบาลที่เฝ้าไข้ตั้งแต่เมื่อคืนก็พูดทักทายกับอาจารย์จางว่า คุณเป็นคนกว้างขวางดีจังเมื่อคืนแขกที่มาเยี่ยมคนป่วยพร้อมกัน กับคุณมีมากหน้าหลายตาเหลือเกิน คนนั้นเข้าคนนี้ออกมีทั้งพระสงฆ์มีทั้งนักบวชมีทั้งคนแต่งตัวแปลกๆคงจะลงจากเวทีการแสดงก็รีบมาเยี่ยม ทั้งๆที่ยังไม่ได้เปลี่ยนเครื่องทรงเลยทีเดียวกระมังคะ อาจารย์จางรู้สึกแปลกใจและขนลุกไปทั่วทั้งตัว ด้วยความซาบซึ้งท่านรู้ดีว่าเมื่อคืนท่านมาคนเดียวแต่คนแต่งตัวแปลกๆที่นางพยาบาลเห็นอีกมากมายนั้นคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ได้โปรดเมตตาช่วยเหลือรักษาภรรยาของท่านนั่นเอง อีกครึ่งเดือนต่อมาภรรยาของอาจารย์จางก็ออกจากโรงพยาบาล แพทย์และพยาบาลที่ร่วมทำการผ่าตัดให้ผู้ป่วยรายนี้ต่างยืนยันถึงสภาพอันน่ากลัวของเนื้อร้ายที่ได้เห็นและความเป็นไปไม่ได้ที่ผู้ป่วยจะกลับ คืนสู่สภาพปกติ หรือแม้แต่จะทุเลาลงได้ก็ไม่มีทาง แต่ภรรยาอาจารย์จางก็หายเป็นปกติในเวลาต่อมาโดยไม่ได้รับการเยียวยารักษาแต่ประการใดเลย บัดนี้ท่านรองธรรมาธิการได้คืนสู่เบื้องบนไปแล้ว ทุกๆปีในวันที่ระลึกวันสำคัญของท่าน หญิงวัยกลางคนหนึ่งหนึ่ง จะไปกราบที่หลุมฝังศพของท่านคุกเข่าร้องไห้อยู่เป็นเวลานาน เธอคือภรรยาของอาจารย์จางนั่นเอง